Take สิบเอ็ด สวัสดีครับเจเดเล็กนะครับผมวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์การจัดรายการของรายการ WINK Station นะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็จะสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อเอาไปใช้งาน ในอนาคตนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ ในการ ทำวิดีโอนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานจริงๆที่จะได้ใช้งานจริงๆนะครับผมก็ ไม่ขอบอกว่า น้องๆจะต้องซื้อตามทุกชิ้นแต่ว่า เลือกตามที่ตัวเอง อ่าเลือกตามสมเหตุสมผลเนาะว่าตัวเอง อ่าเหมาะกับแบบไหนเปลี่ยนแปลงอะไรเป็นรูปแบบไหนได้บ้างนะครับผมก็ใช้แต่จำเป็นแล้วกันนะครับบางทีอุปกรณ์นี่ก็ไม่ได้ช่วยทุกอย่าง อยู่ที่ฝีมือน้องด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับ สำหรับ การจัดรายการนั้นนะครับผม ก็จำเป็นนะฮะที่จะต้องมี Microphone นะครับผมนี่ครับ Microphone Samson C ศูนย์ สาม นะครับเป็นไมค์ Condenser นะครับชนิด Condenser อ่าไมค์นี่มีอยู่สองชนิดนะครับส่วนนี้เรียกว่า Dynamic Microphone นะครับซึ่งต่างกันตรง Condenser เนี่ยจะสามารถดูดรับเสียงได้เยอะกว่า นะครับผม ดูดรับเสียงได้เยอะกว่าในที่นี้หมายถึงว่าการตอบสนองของมันจะ sensitive มากคือแบบว่าถ้าสมมุติว่าอยู่ไกลๆนะฮะเปิดไมค์ไว้นะฮะลองกดอัดเสียงไว้ ไกลเกือบ สามถึงสี่ เมตรทำเหรียญตกนี่ได้ยินชัดแจ๋วเลยนะฮะสำหรับไมค์ Condenser คือตัวนี้นะครับ ไมค์ Condenser ครับเอกลักษณ์ของมันก็คืออย่างที่บอกดูดเสียงและก็ใช้งานการใช้งานของมันก็ค่อนข้างยากพอสมควรนะฮะคือจะต้องต่อเข้ากับ Mixer หรือ preamp ที่มีไฟ Phantom สี่สิบแปด โวลต์นะครับใครอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติมก็ไปค้นหาดูเอาละกันเนาะก็ไม่ขออธิบายมากนะครับสำหรับไมค์ Condenser ตัวนี้นะครับผม ข้อเสียของ Condenser นะครับก็คือ มันลับมากมันก็ต้องมีเสียงรบกวนมากนะครับสำหรับพื้นที่ใครที่ใช้อยู่มีพื้นที่มีเสียงรบกวนเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นตั้งคอมไว้กลางบ้านใช่ไหมมี ไมค์ตัวนี้ตั้งกลางบ้านมันก็คงจะไม่ดีนะฮะสำหรับไมค์ชนิดนี้นะครับก็ ประมาณว่าอาม่าเปิดดูเลยาอยู่อะไรอย่างนี้นะฮะ เสียงเข้าแน่นอนนะไม่ต้องสืบเลยนะครับผมก็เลือกใช้ตามสถานการณ์นะครับผม ส่วนไมค์ condense อ่าส่วนไมค์ dynamic ครับคือไมค์ที่ใช้ตามท้องตลาดทั่วไปง่ายๆนะฮะรุ่นที่ เจ ไดเล็ก ถืออยู่นี่คือรุ่น Shure นะฮะ F อ่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด นะครับผมรุ่นนี้นี่เขานิยมมากในการอัดเพลงนะฮะของแท้ต้องมีโลโก้นี้นะครับผม โลโก้มหาจักรนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าเห็นว่ามันขายถูกๆตามร้าน พวกคนจีนเดินมาจะเอาไหมไม่อ่าอ้วอ่าอะไรนะหรือจะเอาไหมไม่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ถามมาปั๊บนะฮะของปลอมแน่นอนนะสามอ่าประมาณขายมันขายอะไรขายเก้าร้อยกว่าบาทนี่ของปลอมแน่นอนนะฮะของแท้นี่ก็ ซื้อซื้อติดต่อกับร้านมหาจักรหรือไม่ก็โปรปลั๊กอินก็ได้นะฮะก็ มีไมค์ของแท้คุณเลือกสรรนะฮะราคาอยู่ประมาณที่ สามพัน ถึง สี่พัน บาทนะฮะ ลืมบอกตัวนี้ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับสำหรับไมค์ Condenser ไมค์คอนเซนอ่า Condenser นะครับมันละเอียดมากอย่างที่บอกนะมัน sensitive มากคือเสียงอะไรเข้านิดหน่อยนี่โอ้โหดัง ดังแน่นอนมันเลยต้องมีตัวนี้ครับ นี่เขาเรียกว่า popfilter นะฮะรูปร่างจะเป็นแบบนี้นะฮะ popfilter เป็นลักษณะคล้ายๆถุงน่อง นะฮะเอาไว้พูดผ่านนะฮะเพื่อไม่ให้มันมีเสียงลมพือๆนะฮะตัวพอพานหรือตัว P นะฮะ ไม่ให้มันมีเสียงลมเข้าตรงๆหรือบางท่านนะฮะที่ใช้ จนชำนาญแล้วนะฮะเขาจะใช้วิธีการพูดผ่านไมค์เอาก็คือตั้งอย่างนี้แล้วก็พูดผ่านผ่าน พูดผ่านผ่านเอานะฮะมันก็จะทำให้ลมจากปากไม่เข้าโดนไมค์ตรงๆนะฮะอันนี้ก็ต้องฝึกเอาแล้วกันใช้ได้ทั้งสองแบบนะฮะลมผ่านปากเทคนิคนี้นะฮะต้องฝึกใช้ใช้กันเอาแต่ว่าคุณก็ต้องคุมระดับเสียงด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าให้มันเบาจนเกินไปนะครับผม ก็ต้องคุมระดับเสียงด้วยคุมดีๆแล้วกันนะฮะ ต่อมานะฮะจาก Microphone นะฮะขอแนะนำสายเคเบิลก่อนแล้วกัน สายเคเบิลที่ออกมาจาก Microphone คือแบบนี้ใช่ไหม ที่จะต้องไปเสียบตูด Microphone นะฮะแนะนำครับสายออกเพื่อให้สัญญาณที่ครบถ้วนและหนาๆแน่นๆนะฮะแนะนำให้ออกเป็นอย่างนี้จะดีที่สุดนะ อย่าคือถ้าเกิดว่าออกเป็นแบบนี้ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะแล้วแต่น้องเลยแล้วแต่น้องแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ที่คนที่จะใช้งานนะฮะอย่างเจเล็กชอบ ชอบแบบนี้ก็ใช้แบบนี้นะฮะแล้วอีกอย่างคุณภาพมันก็เหมือนว่าสัญญาณมันจะมาเข้มกว่า หรือเปล่า <laughs> อันนี้หรือผมคิดไปเองไม่รู้นะแต่ว่าที่ผมใช้มาผมใช้แบบนี้มาตลอดนะครับตัวต่อไปครับหลังจากที่เรามีไมค์แล้วเราก็ต้องเสียบเข้า Mixer ครับ Mixer เป็นตัวการทำหน้าที่รวบรวมเสียงนะฮะคือถ้ามีเราอ่าคือถ้าเรามีไมค์หลายตัวเนาะ อย่างอย่างที่บอกนะฮะถ้าเรามีไมค์หลายตัวเราก็ต้องใช้ Mixer เพื่อการบันทึกเข้าไปนะฮะหรือบางทีน้องน้องบางคนมี interface นะครับ interface คืออะไร interface ก็คือการ์ดเสียงนั่นเอง นะฮะถ้าเกิดว่ามี interface ที่มีหลายรูก็สามารถเสียบไมค์เข้าตรงๆได้เลยไม่ต้องผ่านตัวนี้แต่ แต่ว่า บางทีเสียบเข้า interface ตรงๆเลยเนี่ยเราจะไม่สามารถปรับพวกนี้ได้นะฮะก็คือพวกหน่วย low หน่วย middle high อะไรอย่างนี้นะฮะย่านความถี่ความทุ้มเสียงทุ้มเสียงกลางเสียงแหลมอะไรเงี้ยจะปรับไม่ค่อยได้แล้วว่าแล้วก็พวก volume อะไรเงี้ยจะปรับไม่ เขาเรียกว่า ไม่ อิสระเท่ามี Mixer นะฮะ หรือว่าบางคนอยากอยากเจ๋งมี interface ก็ถ้าเกิดมี Mixer ตัวใหญ่ๆ ที่มัน adjust ได้ adjust คือการเสียบเข้าและส่งสัญญาณออก ก็คือประมาณว่าเหมือนเหมือนเอา Mixer มาทำเป็น preamp แล้วก็เสียบเข้า interface อีกทีหนึ่งอันนี้อันนี้ก็อยู่ในระดับขั้น professional อีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ค่อยๆศึกษาไปแล้วกันเนาะสำหรับตัวนี้นะฮะ เจ ไดเล็ก ก็ output ออกมาเข้าตัว อ่าเข้าตัวนี้ครับ M Audio ตัวนี้ครับ M Audio Fast Track นะครับ เป็น Audio Interface หรือก็หรือก็คือการ์ดเสียงนะฮะ ชนิดนี้เป็นชนิด external นะครับ ก็คืออยู่ข้างนอกเครื่อง ถ้า in อ่าถ้า internal นี่มันจะเป็นแบบการ์ดที่เป็น พี ซี ไอ นะฮะ เสียบเข้าคอม แล้วมันจะอยู่ด้านหลังคอม ก็คือเสียบเข้าเมนบอร์ด แล้วมันจะไปโผล่ด้านหลังคอม อันนี้มันเหมือนกับว่าใช้งานลำบากนะฮะ คือถ้าสมมุติว่าเราซื้อ external มาใช่ไหม เราจะไปใช้กับโน้ตบุ๊กก็ได้ หรือว่าเอาไปใช้กับเครื่องอื่นก็ได้นะเรามี Win อ่า driver พร้อมเราก็ไปลงใช้ได้เลยกับเครื่องอื่นนะฮะ อะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับ Audio Interface นะครับผม แล้วก็อ่าอันนี้ครับสำคัญเหมือนกัน คือตัวจ่าย จ่ายไฟให้หูฟัง ให้ฟังได้ สี่ ตัว ปกตินี่ฟังได้ตัวเดียวนะฮะ ก็ทำให้ก็มีตัวนี้ทำให้ กระจายออกมาได้ สี่ ตัว โดยที่สัญญาณยังครบถ้วนนะน้องๆถามว่า อ้าวพี่มันมีหู มันมีตัวแยกสัญญาณอยู่ไม่ใช่เหรอที่มันเป็นแบบว่า เสียบเข้าไปแล้วมันจะแยกออกมาเป็นสอง สองสาย อันนั้นก็ดีนะฮะ แต่ว่าเคยใช้แล้ว นะ พอดีว่าหูฟังบางทีแบบใช้แล้วสัญญาณมัน drop ๆนะฮะ เพราะว่าใช้หูฟังค่อนข้างที่จะวัตต์เยอะสักนิดหนึ่งก็เลยต้องมีตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นี่เลี้ยงอ่ามีไฟเลี้ยงด้วยนะครับ ก็คือต้องเสียบอะแดปเตอร์ไว้ ไม่เสียบอะแดปเตอร์ไม่ได้นะฮะ ตัวนี้กระจายออกมาได้ สี่ ตัวครับสำหรับหูฟังนะฮะ รูหูฟัง ก็ อ่ะกลับมาที่ sound card อีกนิดนึงลืมบอกนะฮะ ตัวนี้เสียงนะฮะ ไม่ได้ออกมาเป็นสายแบบ แบบสายไมค์สายอะไร ตัวนี้เวลาเข้าคอมเนี่ย มันจะเข้าเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาไล่ให้ฟังว่าไมค์ พูดปั๊บ ไมค์ก็จะเข้าต่อกับ Mixer Mixer ทำหน้าที่ปรับเสียง พอปรับแบบปรับเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Mixer ก็จะส่งสัญญาณไปที่ M Audio M Audio ก็จะเข้าคอม เมื่อเราเสียบการ์ดจอ external แล้วเนี่ย ถามว่าไมค์ที่อยู่หลังคอมที่เป็นรูแดงๆ เราเอามาเสียบได้ไหม ก็เสียบได้ แต่ว่า เราจะใช้งานพร้อมกันในโปรแกรม SAM ไม่ได้นะหรือบางโปรแกรมโปรแกรมอื่นอย่างเช่น Cubase หรืออะไรอย่างงี้ มันก็ ผมไม่แน่ใจว่าทำได้ไหมนะฮะ อันนี้เดี๋ยวขอบอกเทคนิคนิดนึงสำหรับคนที่แบบว่า มีการ์ดอ่าการ์ดเป็นสเตอริโออยากอัดทีเดียวสอง track อันนี้เป็น เทคนิคนะฮะของไม่รู้ว่ามีใครใช้หรือเปล่า แต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่ได้เอามาจากใครผมก็คิดเองเหมือนกันนะ คือมันเป็นเทคนิค การอัดแบบสเตอริโอแยก track นะฮะ ถ้าคุณมี Mixer นะฮะ ผมแนะนำถ้าสมมุติว่าคุณมีกีตาร์กับร้องใช่ปะ สมมุติว่าน้องมีกีตาร์กับร้องนะฮะ ก็คืออยากอัด แยก track เผื่อว่าไมค์ตัวหนึ่งอัดอันนึง ไมค์อีกตัวหนึ่งอัดอันนึง ไมค์ตัวหนึ่งอัดคนร้อง ไมค์ตัวหนึ่งอัดกีตาร์ แล้วเวลาเราเอามา mix กันเนี่ย อยากให้เสียงร้องมันเด่น อยากให้กีตาร์มันเด่น แยกปรับได้ โดยการที่น้องเนี่ยเข้ามา ที่ pan ครับ Mixer ส่วนใหญ่จะมี pan เมนู pan P A N นะฮะ pan คือการปรับ left right ก็คือให้มันเอียงไปทางไปทางซ้ายไปทางขวานะฮะ ในการอัดสเตอร์สเตอริโอเนี่ย ส่วนใหญ่ โปรแกรมที่ใช้อัดเนี่ย ถ้าเกิดอัดเป็นสเตอริโอนะ มันจะไล่มา สอง แถบ แถบบนแถบล่าง แถบ left right อะไรอย่างนี้นะฮะ ให้ใช้ไมค์ สลับกันกับ ไมค์กีตาร์ ไมค์ร้องกับไมค์กีตาร์สลับกัน พอเราสลับ อ่า สมมุติว่าเราเอาไมค์มาไว้ที่ อ่า ไมค์กีตาร์ หรือว่ากีตาร์ไว้ที่ L ปั๊บ เวลาเรากดอัดครับ มันก็จะมา สองลายเลยพร้อมกันปุ๊บ มา สองลายพร้อมกัน ทีนี้เราจะแยกเราก็แยกออกมาเป็น mono แล้วค่อยมาปรับแต่งสเตอริโอใหม่อีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะฮะที่ สามารถเอามา adapt ใช้งานได้นะฮะสำหรับการใช้ Mixer และการ์ดเสียงของท่านต้องเป็นสเตอริโอเท่านั้นนะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็น mono เสียบเข้าไปเนี่ย มันก็จะอย่างว่าแหละนะ แต่พูดถึงนะ ถ้าสมมุติว่าการ์ดจอ บ้านๆอ่าไม่ใช่การ์ดจอการ์ดเสียงบ้านๆเนี่ยนะฮะ รูสีฟ้าที่เขาเรียกว่า line in ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสเตอริโอนะฮะ ก็ลองไปเสียบรูสีฟ้าแล้วอัดดูได้นะฮะ อืมสามารถทำได้เหมือนกัน ก็คือไม่จำเป็นต้องมีอ่า Audio interface นะฮะ คือตัว M Audio ตัวนี้ที่ใช้ M Audio ตัวนี้คือยี่ห้อ ยี่ห้อ M Audio นะครับ รุ่น Fast Track นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมแนะนำว่าถ้าจะจะใช้รุ่นนี้แบรนด์นี้นะฮะ ขอแนะนำเป็นอ่า Fast Track Pro หรือไม่ก็ Ultra ไปเลยนะครับ เพราะว่า ใช้แล้วมันไม่ค่อยมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะ คือไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยพึงพอใจเท่าไหร่ แต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมก็คือใช้ไปก่อน <laughs> นะ อย่างว่านะฮะ คนเรามันก็ต้อง adapt ไปเรื่อยๆ เนาะ ก็ ใช้เท่าที่จำเป็นนะ บางทีซื้ออะไรมาเยอะแยะ บางทีเอามาใช้ก็ใช้ไม่หมด ใช้ไม่จบ ก็น่าเสียดายไปนะครับผม มาต่อที่ระบบจอครับผม ระบบจอ เจไดเล็ก จะใช้เป็นจอ สอง จอนะครับผม เชื่อมต่อกับการ์ดจอ การ์ดจอสมัยนี้มี สอง รูหมดแล้วนะฮะ ก็เสียบเข้าไปเลยนะฮะ แล้ว Windows เซเว่น เนี่ย มันเจ๋งตรงที่ว่ามันสามารถ extend ได้นะฮะ ปกติเนี่ย ทั่วไปมันก็จะ duplicate duplicate คือการ โคลนการก๊อปเสมือนก็คือมันจะทำให้หน้า สอง หน้าเหมือนกัน แต่ว่า อันนี้ครับมันเจ๋งตรงที่ว่าคุณสามารถเลื่อนไปมาได้ นี่คือการ extend นะครับจอ ก็คือถ้ามี สอง จอก็สบายนะก็เปิดรายการอันนึง เปิดอะไรอันนึง เปิด ดู request อันนึงด้านขวามืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะทำให้พื้นที่การทำงานของเราเยอะขึ้นนะครับสำหรับการใช้จอ สอง จอนี้ก็ทำไม่ยากนะแค่น้องใช้ Windows เซเว่น แล้วก็คลิกขวากดที่ Screen Resolution นะครับ คลิกมาแล้วแล้วก็เลื่อนเลื่อนดูตรงอ่า multiple display นะฮะสามารถเลือกได้ แต่ก่อนอื่นน้องต้องต่อ สอง จอก่อน ถึงจะมีเมนูนี้ขึ้นมานะคือเลือกได้ว่าจะให้มันเป็น duplicate นะฮะก็อย่างที่บอกว่า duplicate คือการก๊อปเป๊ะๆเลยก็คือทำก็คือเหมือนเราใช้จอเดียวอ่ะเสียบ สอง จอเหมือนใช้จอเดียว แต่ว่าอีกจอหนึ่งก็เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าปรับมาเป็น extend นะครับผม extend เนี่ยคือการไล่จอให้มี สอง จอนะฮะสามารถเลื่อนไปมาได้อย่างนี้นะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับว่าอ่าอุปกรณ์ WINK Station มีอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ไม่ต้องไปคิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ยึดติดกับอุปกรณ์อย่านะฮะเราเริ่มต้นเราสามารถเริ่มต้นจากสิ่งที่เป็นเบสิกได้นะครับเราไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรที่เป็นแบบว่า professional มาตั้งแต่แรก ขอแค่เราใจรักก่อน แล้วเราก็อยากจะซื้ออะไรเพิ่มเติมก็ค่อยซื้อ และคิดว่าเราจะไปทางด้านนั้นจริงๆ ก็ค่อยซื้อนะฮะไม่งั้นก็จะเสียดายเงินเปล่าๆนะครับ ก็ขอขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้แล้วกันมีปัญหาอะไรสงสัยนะฮะคอมเมนต์ถามได้ใน YouTube หรือว่า Facebook ได้นะครับ อยากให้พวกเรามีวิดีโออะไรมาสอนการใช้งาน หรือว่ามีวิดีโออะไรมาแนะนำก็บอกแล้วกันนะครับผมสำหรับเจไดเล็กวันนี้ขอบคุณทุกคนมากแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอขอบคุณทุกคนมากไปแล้ว สวัสดีครับ